สวัสดีเจ้าเพื่อนวันนี้เรามาบุกกาดบ้านเชียงคานนะเจ้าเพื่อน บ้านข้าวลำฟืน ข้าวลำฟืนนะแม่เนาะน่ากินขนาดเลย สุดยอด แล้วก็นี่เพิ่นก็มี หน่อไม้นะเจ้าเพื่อนเนาะหน่อไม้ขายด้วยเนอะ20 บาทเนาะแล้วก็กบนะเจ้าหน่อในดินน่ะมันว่าเนาะ น่ากินขนาดเลย แล้วก็กบเนาะเพิ่นว่าเสียท่ามีตัวเดียวอีแหละมันมีคู่ให้เนาะ ต่อไปก็เป็นผักโหมเพื่อนๆคนนี้ กองใหญ่ขนาดเลย อันนี้เป็นอะไรอย่างนี้ น่าจะเป็น อาหารจานเดียวเนาะอาหารพะแนงเนาะไข่ดาว พะแนงไข่ดาวเน้อ
ประมาณ4 โมง
ว่าอันนี้เป็นถั่วเน่ามันเป็นเนาะ ถั่วเน่านะแม่เนาะ
เอาเน่าทุ่งสร้างบาท
ถุง20 บาทนั่นเพื่อนเอ้ยมาแล้วเพื่อนเด้อกาบาทเชียงคาน
เอาไม่ให้มาเลยโหจะมาเลย
ป้าทอ
ปลาดุกปลา
มะเขือยาวบ้านมะเขือยาวตะหือน้องสาว
10 บาท
10 บาทพอเราเพื่อนเหย มาเนอะการบ้านเชียงคาน พอพริกแล้วเท่าไหร่น้องพริก
บาท
10 บาทโอ้โห มาไฟดู10 บาทกะ
10 บาท
ทุกอย่าง10 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆในขนาดน่ะเนาะเพื่อนเหยมาเนอะเพื่อนๆกาบ้านเชียงคานเนอะ อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา สุดยอด ป้าร้านนี่มันก็มีหมูปิ้งนั่นเพื่อนเนอะไม้ละ5 บาทไอ้แน่ โหตลาดถูกนั่นน่ะเนาะ ทุกคนก็มีอาหารขายเนาะอาหาร เยอะแยะเลยเสละเกิดนั่นเพื่อนมาแอวกันเนี่ยเจ้าเนอะเพราะว่าได้ก็แกงแค้นะแม่เนาะอันนี้แอปซะเนี่ย
แอปป้าหน่อยจ้ะ
แอปป้าหน่อยโอ้เอาสักแอปเนาะเอาแอปหนึ่งเนอะเดี๋ยวมาเอา อันนี้ก็เป็นนอยัดไส้นะเพื่อนเนอะ ป้าดไอ้แม่พักหุมใหญ่แต่ใหญ่ว่า อันนี้ก็แคบหมูเนาะอันนี้ดอกกุยสะเปากะ
เออ
เปิ้นสั่งแล้วก็นี่
ซื้อเลยซื้อมา
อ๋อซื้อมาอ๋ออันนี้ดูไอ้สั้นน่ะดอกไอ้สั้นไหน
ดอกแคป่า
ดอกแคป่านั่นเป็นหัวหรอ หอมขนาดแน่ ดอกแคป่าอันนี้ก็เป็นพริกเนาะพริก
แค่
โอ้โหของกินหลายขนาดเพื่อนเฮ้ย ปลากำกอเนาะเอาหม้ออยู่ เออได้เอาอยู่อันนี้ด้วยซะนี่
ผักขี้เหล็กนั่นน่ะ
ผักขี้เหล็กโอ้หม้อขนาดไปแกงขี้เหล็กเนาะน้ำผึ้งอยู่ด้วยตะหื้อนี่200 บาทกล้วยหวีตัวไหนนี่